กำลังสิออกจากน้ำยืน มุ่งหน้าสู่เชียงราย ไปแอ่วเหนือก่อน เตรียมออกจากน้ำยืน เดินทางไปเจียงฮาย จากบ้านรัชนี บ้านน้องสาวนี่ ไปแอ่วเจียงฮายก่อน ไปกันกี่คนนี่ หนึ่ง ลุงที สอง ลุงขาว สาม อาเถียน สาม อาเถียน และสี่ ป้าจุ๋ม ห้า อิงฟ้า อิงง่วง <laughs> มา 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 ขึ้นรถ อิงง่วง ออกจากน้ำยืน มุ่งสู่เจียงฮาย กำลังจะออกจากน้ำยืน พุ้นน่ะ เจียงฮายพุ้นน่ะ นี่ไง อิงง่วง ไป ขึ้นรถ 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 <laughs> ไปด้วยคันนี้แหละ ม้าสีหมอก โอเค